เย่ก็จะมารีวิวนะฮะหกล้อ เอฟ ซี นะ เก้า เจ สองร้อยสิบ นะฮะ ปีหกสาม กระบะเนียมนะฮะ ยาว ห้าเมตรหกสิบ นะ ชุดแต่งเต็มนะฮะ ชุดนี้นะล้อเรเดียน แล้วก็แม็กเรเดียน ชุบโครเมียม ต่ออู่ช่างยุทธนะฮะ สแตนเลสทั้งคันนะ พื้นภายในสแตนเลสนะ รถสวยๆนะ คอกเลสนะ คอกแอปเลส นะฮะ รถสภาพสวยนะ พร้อมใช้งานประวัติดีนะฮะ เพื่อนท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามพี่เอกได้นะฮะ กระบะยาวหก ห้าเมตรหกสิบนะฮะ ห้าเมตรหกสิบนะ พื้นภายในสแตนเลสอย่างดี สวยๆนะ ต่ออู่ช่างยุทธนะฮะ สวยนะรถ ชุดสแตนแต่งสแตนเลสหมดทั้งคันนะฮะ สวยๆ นะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะ รถดีฮะ ประวัติดีไม่เคยมีการชน นะรถก็ใช้ไป หกหมื่น ห้าพันเก้าร้อยกว่าโลนะ สวยๆนะครับภายในนะ อุปกรณ์ครบนะ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกสำหรับรถมือสองนะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจ นะฮะก็ไม่มีเข้ามาบ่อยนะฮะ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยเอก ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า นะ เอกก็พยายามคัดสรรรถ ดีมีคุณภาพมาให้ เพื่อนๆ เอาไปต่อยอดธุรกิจนะ ให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม สวยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างด้านข้าง รถมันมีเสน่ห์นะฮะ